ภูเก็ตเป็นเมืองท่องเที่ยว ตลาดเศรษฐกิจที่โตมาก ถ้าใครไม่รีบจองคุณพลาดแล้ว เพื่อนมามาหลายคนจริง ๆ นะคะที่มา <laughs> ซื้อตามกัน
อ่านั่ง center ให้ผมเลยครับ นั่งลงไปเลยครับ แล้วมองมาที่กล้อง
ที่บอกแบรนด์นี่ต้องสำคัญ แบรนด์ไม่แกร่งไม่แข็งพอในตลาดเนี่ยเราก็ไม่กล้าจะลงทุน ซื้อคอนโดของแสนสิริเป็นโครงการแรกเมื่อ สิบเอ็ด ปีที่แล้วนะคะ เป็นอะไรที่ไม่เสียใจเลย ซึ่ง The Base Cherngtalay เนี่ยพอขึ้นมาถึงปุ๊บตรงนี้นักท่องเที่ยวอยู่เยอะ มี community เยอะมากแถวนี้ ใครจับจองได้เร็ว จะเป็นผู้ชนะอะไรก็ว่าได้นะคะ ลงทุนทำธุรกิจระยะยาวที่ได้กำไร เรามีไว้แล้วไม่คิดจะขายแน่นอน จัดกิจกรรมเยอะ แล้วก็เหมือนเรา connect อะไรกันได้ด้วยนะคะ มันจะต่อยอดธุรกิจเราได้ด้วยหลาย ๆ อย่างนะ ก็สิบกว่าปีนะที่บอกจนกระทั่งปัจจุบันเนี่ยแสนสิริเขา train พนักงานที่ดีมาก ทุกครั้งที่เราไปเราประทับใจจริง ๆ เขาดูแลแม้กระทั่งคำแนะนำบริการหลังการขาย มีฝ่ายนิติที่ดูแลตึกหรือว่า Plus Property ที่ช่วยดูแลห้องเรา จนเราแบบไม่ต้องมานั่งกังวลว่าจะต้องเข้าไปดูห้องไปดูแลตอนไหนยังไง สามารถซื้อแบบปล่อยให้เขาจัดการได้เลย เราไปทำงานอย่างอื่นได้